มาแล้วครับท่าน จัดหนักจัดเต็มอีกครั้งสำหรับโปรสุดคุ้ม SamEsan Vol.1 และ Vol.2 จากช่องคันแข่ว สตูดิโอ แซมทั้งสองตัวนี้ใช้กับปลั๊กอิน Kontakt หกจุดห้าจุดสอง ขึ้นไป SamEsan Vol.1 และ Vol.2 เป็นแซมที่ใช้งานง่ายสะดวกสบาย สายทำเพลงผมแนะนำให้ซื้อเลยครับ SamEsan Vol.1 ก็จะประกอบไปด้วยอีสาน percussion หนึ่ง อีสาน percussion สอง แคนหนึ่ง แคนสอง พิณไฟฟ้า โปงลาง ซออีสาน โหวดหนึ่งและโหวดสอง SamEsan Vol.2 ก็จะมีอังกะลุง ระฆังหนึ่ง ระฆังสอง ฆ้อง กีตาร์พิณ กลองเพล ปี่ผู้ไทยหนึ่ง ปี่ผู้ไทยสอง พิณไฟฟ้าสอง และพิณโปร่งแซมทั้งสองตัวนี้ทางเราได้ยัดเสียงของเครื่องดนตรีอีสานที่สำคัญและจำเป็นในการทำเพลงไว้ในทั้งสองชุดนี้แล้ว เหมาะสำหรับในการทำเพลงหลากหลายสไตล์ ไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่ง หมอลำ ลำเพลิน ลำซิ่ง สตริง อินดี้ และอื่นๆอีกมากมาย ถ้าลูกค้าสนใจสามารถสั่งซื้อผ่านแฟนเพจคันแข่ว สตูดิโอได้เลยครับผม ของแท้ต้องเพจนี้เพจเดียวเท่านั้น ก่อนตัดสินใจสั่งซื้อลูกค้าสามารถรับชมรีวิวเสียงของทางร้านผ่านช่องทาง YouTube คันแข่ว สตูดิโอได้เลย ตอนนี้ทางเรามีช่องทางติดตามมากมาย ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook LINE TikTok และ Instagram อย่าลืมไปติดตามกันนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ